กินติมกันไปเร็ว ไปซื้อติมนี่พี่ควิดเดี๋ยวเอาตังค์ไปซื้อติมตังค์นี่ตังค์ ไปร้านติมเลยนะไปให้ลงร้านติมกันไป ไป ไป ไปลงมาเร็วลงมาเร็วทางนี้ทางนี้ไปซื้อติมไปนำไปเร็วลงไป ลุงจ๋าซื้อติม ไปเอาไปให้ลุงเลยนะ ไป ลุงซื้อติมหน่อยเหมียวอย่าแย่ง อ้าวเอาตังค์ให้ลุงหน่อย ลุงรับตังค์หน่อยครับลุงนี่พี่ควิดนี่ทางนี้ ทางนี้อ้วน อ้วนเดินรอบรถเลยเว้ยเฮ้ย
มา
อ้วนมาเร็วไปหาลุงเร็ว หลบหน่อยหลบให้ลุงหน่อยหลบหน่อย
เคยเห็นว่านี่
เร็วมานี่เร็ว
มา
พี่ควิดมาทางนี้ มาทางนี้มาทางนี้เร็ว มาทางนี้ มาทางนี้ลุงอยู่นี่ ลุงครับรับตังค์หน่อยที่เหมียว ให้ตังค์ลุงเร็วให้ตังค์ลุงนี่
มาตังมานี่
มะขวิดมะเหมี่ยว มะเหมี่ยวมานี่มาหาลุงนี่เร็ว เอาตังค์ให้ลุงเอาตังค์ให้ลุง
ตังมา
ซื้อของต้องเอาตังค์ให้ลุงเอาเลือกเอา
เอา
มา
มา
พี่ควิดมาเร็ว มะขวิดอยู่ไหน
เรียนมา
มะขวิดอยู่นี่นี่ลุงอยู่นี่
ดูนะดูนะดูนะ
นี่อยู่นี่หลบหน่อยหลบหน่อยเอาเร็วมาเร็ว มาพี่ลุง
เอาไหม
เอาไหมครับเร็วนั่งดูก่อนเร็ว
เดี๋ยว
นั่งลงนั่งลงดีๆ
เอาไหม เอาไหม เอาไหม
เอาเอาขึ้นไปกินบนบ้านไปไปกินบนบ้าน ไปขึ้นบ้านกันไปให้ยายแกะให้ไปเร็ว ไปเสร็จแล้วไปเร็วไม่ต้องไปสนใจเขาเร็วแล้วไปกัน ไปเร็วไปเลยไปเลย ขึ้นบ้านทางนี้ทางนี้ทางนี้ไป ขึ้นบ้าน ขึ้นบ้านขึ้นบ้านเมียมาขึ้นบ้านเร็วไปกินบนบ้านเร็ว ทางนี้พี่ขวิดขึ้นนี่ขึ้นไป ขึ้นบ้านไปลูกไปไปขึ้นบ้านไป ไปขึ้นบ้านไปนะไปให้น้อยแกะให้กินนะ ไป ไปขึ้นบ้านไปให้น้อยแกะ ไปน้อยจ๋าแกะให้ทีไปเร็วไปไปทั้งสองตัวเลยไป ไป ไปขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลย พี่ขวิดเคาะประตูดิก๊อกก๊อกนี่ก๊อกก๊อกเร็วให้น้อยแกะให้ ก๊อกก๊อกทำไงก๊อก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  ไป ไป